ฟักทองยักษ์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก 1.1 ตันทุบสถิติหนักที่สุดในสหรัฐอเมริกาที่กินได้ทั้งหมู่บ้าน ครูด้านพืชกรรมสวนจากมินนิโซตาทุบสถิติใหม่ในสหรัฐอเมริกาเมื่อวันจันทร์ วันที่ 10 ตุลาคม ในด้านผลฟักทองที่มีน้ำหนักมากที่สุด หลังเลี้ยงดูผลฟักทองจนมีขนาดใหญ่เบิ่มกว่า 2,560 ปอนด์ ราว 1,161 กิโลกรัม ทราวิส เกียนเจอจากเมืองอาโนคารัฐมินนิโซตาคือผู้สร้างสถิติใหม่ดังกล่าว และคว้ารางวัลชนะเลิศในการประกวดชั่งน้ำหนักฟังทองประจำปีในนอร์เทิร์นแคลิฟอร์เนีย มินนิโซตามีช่วงกลางปีที่ยอดเยี่ยม แต่ช่วงฤดูใบไม้ผลิในพื้นที่ของเรามันเป็นช่วงเวลาที่สาหัสจริงๆ ดังนั้น การปลูกมันในมินนิโซตามันไม่น่าจะเกิดขึ้นได้ เกี้ยนเจอกล่าว มันเหมือนการใช้จักรยานล้อใหญ่คว้าชัยในศึกตู เดอฟรองคุณได้แต่หวังแต่ที่สุดแล้วมันได้ผล เกี้ยนเจอนำฟักทองขึ้นรถและใช้เวลานาน 35 ชั่วโมงในการนำมันไปยังศึกชิงชัยชั่งน้ำหนักฟักทองชิงแชมเปี้ยนโลก ครั้งที่ 49 ในฮาฟมูนเบย์ทางใต้ของซานฟรานซิสโก และท้ายที่สุดแล้วการทำงานหนักของเขาก็ให้ผลตอบแทนคุ้มค่าอย่างที่สุด คุณคิดว่าการขับรถฝ่าพายุหิมะเป็นเรื่องเลวร้ายแล้วล่ะก็ คุณลองพยายามขับรถบรรทุกสิ่งนี้ดู เขากล่าวฟักทองของเกียนเตอร์ทำลายสถิติของฟักทองลูกหนึ่งที่เพิ่งถูกบันทึกในนิวยอร์กเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ในฐานะฟักทองหนักสุดในสหรัฐอเมริกาด้วยน้ำหนัก 2,554 ปอนด์ ราว 1,158 กิโลกรัม หลังจากก่อนหน้านี้เขาเคยชนะการประกวดฟักทองหนักที่สุดมาแล้ว ในศึกชิงชัยเดียวกันในนอร์เทิร์นแคลิฟอร์เนียเมื่อปี 2020 อย่างไรก็ตามฟักทองลูกหนึ่งที่ปลูกในอิตาลี ยังคงครองสถิติฟักทองหนักที่สุดในโลกตามการจดบันทึกของกินเนส เวิลด์เรคคอร์ดโดยมันมีน้ำหนักถึง 2,702 ปอนด์ ราว 1,225.60 กิโลกรัม ในปี 2021 ฝากติดตามชมตอนต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ที่มา AP